สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ สอง กับ สี่ นะครับผม สำหรับ สี่ หลุดไปนะครับผม สี่ ก็มาเฉพาะหลักร้อยนะครับผมในรอบเฉพาะกิจนะครับผม สำหรับ สอง นะครับผมก็มา แปดสอง นะครับผมในรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็ในรอบปกตินะครับผม สามสอง นะครับผมก็มาตัวเน้นนะครับผม สองสาม นะครับผม สำหรับ สองแปด ก็สายวิ่งสายรูดนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ หนึ่ง กับ สอง นะครับผม สำหรับ หนึ่ง นะครับผมก็จะมี หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด และก็ หนึ่งเก้า นะครับผม สำหรับ สอง นะครับผมก็จะมี สองสาม สองสี่ สองห้า สองเจ็ด และก็ หนึ่งสอง นะครับผมเป็นชุดคู่รูดนะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้ก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ หนึ่ง กับ สอง นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็ เจ็ดเจ็ด นะครับผม สำหรับชุด สาม ตัวนะครับผมแอดมินให้อยู่ที่ หกหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสี่ แปดสองเจ็ด ขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมลมแรงมากเลยนะครับผม สามตัวนะครับผมก็จะมีหกหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสี่ แปดสองเจ็ด แล้วก็สามสองสามนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ